สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสู่คู่สู่คนจ้า สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสองพ่อลูกเข้าครัวกะให้มาเบิ่งดอกไม้อีแม่ก่อนเด้อจ้า มื้อนี้นางน้อยกับอีพ่อสิเข้าครัวเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าอีแม่เข้าครัวหลายมื้อแล้ว สองพ่อลูกกะสิเข้าครัวจ้า เบิ่งดอกไม้อีแม่ก่อนเข้าเนาะ ให้อีพ่อเอาใจอีแม่ก่อนสิกลับ บ่ฮู้เด้อจ้า เพิ่นสิกลับมื้อใดอีพ่อกะ รอฟังไปนำกันนี่ละจ้า มา มา มาเบิ่งสองพ่อลูกเข้าครัววันนี้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเช้าจ้า สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้นางน้อยลงครัวกับอีพ่อ จักเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ปิ้งอันนี้เด้อ ปิ้งคะน้าเด้อ ปิ้งคะน้า เอาอันดำมันออกเลย
ของกินอยู่ในตู้นี่แหละจ้า เฮาบ่ได้ไปตลาดเนาะมื้อนี้ กะทอดไข่ใส่ลูกชิ้น แต่ว่ามุ่นแล้ว <laughs> ทอดไข่กะ แล้วกะทอดไข่ดาว แล้วกะต้มลูกชิ้นให้น้องมุกพร้อม น้องมุกกินข้าวอยู่แต่ในพุ้นจ้า
ปิ้งคะน้า
แจ่วหยัง
แจ่วผักหอม
แจ่วผักหอม สุกๆ แน่ ดิบๆ แน่เนาะ
สุกละ สุกละ พอปิ้งละ
สุกบ่นี่ มื้อนี้วันเสาร์ นางน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียน แดดออกเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง
นั่งข้าวกันนะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
นี่ ตาเลยลูกตา
ข้อยเอาข้าวอันนี้ได้ก่อน อีพวกเอาข้าวหยัง
ข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว ปิ้งคะน้า หวานพี่น้องครับ ตำ
นี่ดิ
เอาไปให้ลูก
อ่ะ พ่อกับแม่กินข้าว
แจ่วผักหอม
น้องมุกอิ่มแล้วลูก ยังมาอีก
ยังไม่ได้กินนะ
อิ่มตั้งแต่หนูเลยนะคะ อ้าว ฮ้อนแต่เช้าแต่มื้อนี้ก็เนาะ บ่มีลมมีแรงเลย
พอดีละมื้อนี้สิซักเครื่องขาว อาบน้ำสระผมแล้วก็ซักเครื่องขาว
ปิ้งเอาหนึ่งพี่น้อง เอาหนึ่งปิ้งเอา
ปิ้งเอา
ອີ່ມມື້ ເຈົ້າຢ່າກິນນ້ຳເຢັນຫຼາຍເລີຍ.
ໄຂ່
ນີ້ແຫຼະ ສະບາຍດີ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກືອໃສ່ແປ້ງ.
ກໍເຂົ້າເນາະ.
ຫຸງເຂົ້ານະ ຂ້ອຍຢ້ານໃສ່ນ້ຳໜ້ອຍໂພດວ່ານີ້ ພໍດີວະ.
ແມ່ຍັງວ່າໃຫ້ລູກແທກເອົາຂອງມັນ.
ແທກແລ້ວ.
ລູກຊິໃສ່ເຂົ້າໜ້ອຍເຂົ້າຫຼາຍ ລູກເອົາມືແປະເຊິ່ງເຂົ້າຫະ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວລູກຈ້າ.
ຫາທາງງານເນາະ. ໄປ
ໄປຕາກແດດແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ໄປນັ່ງຢູ່ແຖວໄປ.
ເອົາທາງ
ນະ ໄປຕາກແດດເດີ ຊ່ວຍໜາວເດີ ຊູແຂວພ້ອມເດີ. ສອງພໍ່ລູກເພິ່ນເຂົ້າຄົວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຢ່າງລະໜ້ອຍແຫຼະ ກິນຄາບດຽວມັນຈັ່ງເບິດ. ເຮືອນມີແຕ່ຄົນກິນນ້ອຍໆ ມີແຕ່ພວກມັນກິນຫຼາຍ.
ມີແຕ່ວ່າກິນຫຼາຍໄປເລີຍ.
ເຮັດມາກໍມັນກິນບໍ່ເບິດ. ແຕ່ໝູເອົາແຂວລົງເລີຍດູຫາ.
ໄປເລີຍ ຫານ້ຳມັນຕົວນະ.
ຖືກກໍໄດ້ກັບອ້ວນນະ. ມຸກນະ.
ນ້ອງມຸກນະ.
ເອື້ອຍໄດ໋ ເອີ້ນເອື້ອຍ.
เขาในบ้านนี่เอาของติดเอา เขาหามันยังบ่เป็น
พ่อหาไม่เป็นวะ
พ่อจะหาของแม่จะไปเอาผ้าโคก ไปยังบ่
ก็เบอร์
ฮะ
เบอร์
บ่แม่นมันเป็นนำอันนั้นมันเข้าขี้แมงแล้วบ่ หรือว่ามันโดดแล้ว
พออยู่เฮ็ดบ่เบิ่ง เอาซี้นใส่ในหั่น เอาซี้นใส่ในหั่นแล้วก็เอาหนูเอาไปกิน ปลาแห้งบ่พลาดนี่กะ ซื้อซอยเพิ่น บ่มีไผกินนำแม่เลย แม่กินผู้เดียว
คลิปนี้ก็ขอลาป้าลุงไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้อจ้า ลาไปก่อนจ้า มากินข้าวเช้านำกันจ้า บ๊ายบาย